ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมาเล่นหมาป่ารีมัทมิน ทำไมถึงมาเล่นน่ะเหรอ ก็คลิปก่อนนะ รวมได้เยอะเกินนะเธอ ก็โอเค เล่นเขาสักหน่อยละกัน เพื่อแบบว่าครั้งต่อไปนะ เขาจะไม่ออกเยอะ แต่เอาจริงๆ หมาป่ารีมัทมิน เป็นตัวพ่อรันทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นวงการการรวม วงการการเปิดแพ็กการ์ดทุกคน รู้ดีว่าหมาป่ารีมัทมิน จะต้องเป็นหนึ่งในนั้นไม่ว่าจะเป็นแพ็คอะไรก็แล้วแต่ จะมีหมาป่ารีมัทมิน ถ้าไม่มีหมาป่ารีมัทมิน มันยังมีอีกตัวหนึ่งโกลเด้นรีมัทเธอหนีไม่พ้น แล้วการรวมก็มาบ่อย การเปิดแพ็กการ์ดก็มาบ่อย ใครไม่ได้นะ ถือว่าไม่ได้เล่นเกมเศรษฐี เธอเล่นเกมอะไรอยู่ เธอไม่รู้นะ ถ้าเล่นเกมเศรษฐี ต้องเปิดได้หมาป่ารีมัทมิน จะถือว่าเธอเป็นผู้เล่นเกมเศรษฐีที่แท้จริง วันนี้ก็อย่างที่บอกแหละจะมาเล่นหมาป่ารีมัทมิน ความสามารถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเนาะ คือความสามารถมันไม่ไหวแล้วอะพูดถึงสักนิดนึงก็ได้ skill แรกก็จะเป็นคุมเต๋า 53% เมื่อทอยผ่านฝั่งตรงข้ามมีโอกาส 50% ผลักไปยังพื้นที่ของเราแบบสุ่ม ไม่แสดงผลเติบโตทีละ 10% ส่วน skill ที่ 2 เมื่อฝั่งตรงข้ามตกพื้นที่ของเรา มันจะมีโอกาส 50% เพิ่มค่าผ่านทางคูณ 4 เมื่อทอยเต๋าผ่านพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม มีโอกาส 80% ทำลายอาคารและการป้ายสี ความสามารถพูดกันตามตรงว่า ไม่ไหว เธอไม่ไหว แต่ถ้าพูดเรื่องโมเดลอะแซบฉันพูดเลยว่าแซบส่วนจี้เครื่องรางที่ฉันจะใช้นะ ก็ถือว่าไม่มีการป้องกันละกัน ก็มีเธอมีแค่สร้างโล่แต่ว่าการป้องกันจากหมวกเนี่ยไม่มีนะ ฉันจะใช้รองเท้า Super Dimension เรือโล่อวกาศเป็นเรือวาร์ปชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นแกนแม่เหล็กเลือดไหล ขี้หมุน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เป็นคอร์สด้วย หมาป่ารีมัทมินอย่างเราอะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
มันจะสู้ได้ไหม
ยินดีต้อนรับสู่งานเกมเศรษฐี
แถมได้ทอยคนแรก คือที่ฉันบ่นคีมุนอะไม่ใช่อะไรที่ฉันบ่นเพราะว่ามันเจอบ่อย แล้วถ้าฉันเล่นแบบพวกตัวท็อปที่มีอ่ะ ฉันก็จะไม่บ่นนะ แต่เวลาเล่นแบบเนี้ย ตัวละครแบบหมาป่ารีมัทมิน ตัวอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ตัวท็อป เกมนะ
การได้มาสำเร็จ
มักจะชอบส่งคีมุนมาให้ แล้วไม่ใช่ส่งมาครั้งเดียว
แล้ว
ส่งมาบ่อย จะไม่ให้บ่นได้ยังไง มันไม่มีโอกาสชนะเธอ มันไม่มี ถ้าแบบว่าเจอเกมนี้ เกมหน้าไม่เจอ เจอตัวอื่นน่ะ ก็พอให้อภัยได้ มาดูกันว่า เกมต่อไปจะเจอคีมุนไหม แล้วถ้าเป็นคีมุน จะเป็นคีมุนเวอร์ชั่นไหน เอาใจช่วยหมาป่ารีมัทมินด้วย
การได้มาสำเร็จ
มันไม่รอดเธอ จี้เครื่องรางแน่น ที่เงียบอะ
ใช้การป้องกัน
กำลังคิดอยู่ว่า ควรจะสู้ดีไหม
ใช้การป้องกัน ไม่นะ
ทอย10 11 สร้าง3เธอ โลไม่สร้าง
การได้มาสำเร็จ
โอเค เหาะเหินไหมเหาะ โล ไม่คิดจะสร้างให้หน่อยเหรอ
การได้มาสำเร็จ
คืออย่างน้อยๆอ่ะ ถ้ามันสร้างอ่ะ เราก็พอเอาชีวิตรอดได้
2
แต่นี่คือตกเมืองหลายครั้ง โลไม่สร้างเลย มันจะไปรอดจากคีมุนไหมล่ะ
ขโมยสำเร็จ
ออฟป้องกัน 50% ก็ไม่แสดงผล สงสารเหลือเกินหมาป่ารีมัทมิน รู้ชะตากรรมแล้วว่าไม่รอด นี่ขนาด
การได้มาสำเร็จ
ยังไม่ติดเอฟเฟกต์หัวใจเต้นตึกตักนะ ถ้าติดอะ สู้ไม่ได้ ขอเปลี่ยนเซตจี้เธอคือฉันเพิ่งนึกได้ว่าจี้เครื่องรางครอบครัว แบบซุปเปอร์มันมีครบทุกอย่างเลย การป้องกัน2ครั้ง ชาร์จโล่ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย เพราะฉะนั้นเวลาเจอคีมุนน่ะ เราสามารถมั่นใจไม่กลัวได้ เพราะฉะนั้นก็ถอดเรือโล่ออก เรื่องเมืองแพงเนี่ย ก็หวังพึ่งจากแปนเรือวาร์ป แล้วก็ความสามารถของหมาป่าดีมัดเอา ก็น่าจะพอแพงล้มเขาอยู่นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไก่อา คนแรกนะ
ได้เล่นเป็นคนที่
คนที่สอง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไก่อาเธอมีบัฟ การโจมตีนะ บอกเลยว่าหนักหน่วง ส่องจี้เครื่องราง ไม่น่ารอดเธอ
Double 12
สู้อะ สู้หมาป่ารีมัทมินต้องสู้ต่อให้เจอไกอาคอสก็ต้องสู้ให้ได้ รู้ทั้งรู้แหละว่าสู้ไม่ไหวกำลังปลอบใจตัวเอง
10
กลับมายืนดินแดนดอกกุหลาบไหม เขามี
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคเธอเขาไม่มีออฟป้องกัน ถือว่า มีโอกาส12ได้ไหม
Double 12
ความหวังมาแล้วนะ สร้าง3 เธอสร้าง 3 เป็นเรือวาร์ป
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์ค
รองเท้า super dimension ไม่แสดงผล
ตาฉันแล้ว
ขอทอย10กดขี้คู่เลย เบิ้ลถือว่าดีเตะไหมถ้าเตะจะดีมากเตะ
Double
หมวกเขาหมดแล้วนะ ลุ้นรองเท้า super dimension เธอถ้าเราชนะเนี่ยไกอาคอสได้หมาป่าดีมัทมินจะเป็นตำนาน
สร้างแลนด์มาร์ค
มาที่พื้นที่พิเศษ วิเธอ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เราถือว่ามีโอกาสทำได้นะ แต่อย่าไปประมาท เพราะว่าถ้าเราพลาดครั้งหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
เราอะคิดเลย10 12
10
ไกอาเธอไม่ควรร้อง ฉันน่ะ ควรจะร้อง มาทำเมืองคู่ให้แพงละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค เย้
ฉันไม่มีตัดการ์ดเธอ มันยาก ไกอา พูดกันตามตรง การโจมตีเยอะ คือเมื่อกี้เนี้ย เราโจมตีเขาไม่ได้อ่ะ เราขิดเลย ถ้าเขาอะไม่ทอยตกเมืองฉันอะ
ยอด
ฉันไม่น่ารอดนะเธอ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
คือถ้าเขาทอยลงพื้นที่พิเศษลุ้นควบคุมดูดเหาะเหินน่ะ ฉันไม่รอด ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการเล่นหมาป่าดีมัทมินก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย